การที่แกปเปอร์พูดในวันนั้นน่ะ
เออ
มันเป็นประเด็นมากเลยว่ากองถ่ายบางกองบางเรื่อง ถึงขั้นหยุดกองถ่ายเพื่อดูเราไลฟ์สดเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วเพราะว่าอะไรช่างแต่งหน้าบอกเราเขาหยุดกองกันเลยนะเขาเบรกเลยนะมาดูอย่างนี้เลยนะแล้วทุกคนแบบ ถามใหญ่เลยว่าเอ้ยมีใครเอาไปพูดหรือเปล่ามันกลับกลายเหมือนกับเป็นเรื่องแบบ แตกเป็นฮือออกไปเลยอ่ะซึ่งถามว่าวันที่จริงๆสาเหตุที่เอาไปพูดอ่ะ เราแค่เอางี้ผมทำธุรกิจกับเพื่อนในวงการมันเยอะมาก แล้วเด็กนักแสดงคนนี้เหมือนมีพฤติกรรมที่แบบ ไม่เหมาะสม
อืม
และไม่เหมาะสมเนี่ยอ้าวแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเราสมมติความสงสัยคนหนึ่งอ้าวแล้วมึงยุ่งอะไรแกปเปอร์มึงไปเสิร์ชทำไม คือเพื่อเราทำธุรกิจด้วยกัน แล้วเราได้ปัญหาแล้วว่าเออไอ้ทำทำมีปัญหาปุ๊บไอ้นี่ทำให้ปัญหาธุรกิจเขามีปัญหาอ้าวไอ้พี่คนนั้นก็โดนไอ้คนรู้จักกับเราคนนี้มีพระคุณกับเราก็โดนคนนี้ก็โดน เอ๊ะ
อืม
คนรอบข้างเราโดนหมดและประเด็นคือคนรอบข้างของเราเนี่ยคือคนที่มีพระคุณกับเรา
อืม
เคยทำงานกับเราแต่เขาอะเป็นคนที่ เออช่างมันเถอะเฮ้ยช่างมันเถอะไม่รู้จะเอาไงวะอึดอัดแต่ก็มาพูดให้ฟังแล้วก็อึดอัด พอไปกินอ่ะพูดตรงๆว่าไปกินเหล้าด้วยกันนี่แหละผู้ใหญ่ทุกคนก็พูดอ่ะไม่ไหวอึดอัดแต่ไม่รู้จะพูดยังไงมึงไม่ต้องพูดเดี๋ยวกูพูดเอง
อืม
เพราะความรู้สึกเนี้ยไม่ใช่เราไม่เกิดเราเคยเจอกับตัวมาแล้วนักแสดงคนนี้เรารู้จักเราเคยเจอกับตัวเราเคยทำงานกันมา
อ่า
แล้วเราก็เคยเจอพฤติกรรมแบบนี้แล้ววันที่คุณไม่มีอะไรเลย
อืม
เราไม่ใช่หรอที่เป็นคนซื้อตั๋วเครื่องบินให้
อืม
เราไม่ใช่หรอที่ให้ข้าวบนเครื่องบินคุณ เราไม่ใช่หรอที่จ่ายทุกอย่างให้
อืม
แล้ววันที่คุณแตกห่างจากเราแล้วอะ โอเคขอให้ไปดีแล้วกัน แต่ก็ไม่คิดว่าพฤติกรรมแบบนี้จะเกิดขึ้น
ไม่ตอนเราทำงานด้วยอ่ะเจอไหมแบบเนี้ยนิสัย
อย่างตอนนั้นยังแบบเออครับ
อ๋อก็ยังแบบอาจจะเป็นเรื่องแรกของเขาเหรอ
ครับ แล้วพอเริ่มได้ยินจากคนข้างหลังมาพูดว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้ตอนหน้าเป็นอย่างนี้ลับหลังเป็นอย่างนี้นะเอาจริงเหรอ พอไปสืบสาวเราเรื่องเจอเข้าไปจริงๆเออเป็นอย่างที่เขาว่า เรื่องแค่นี้เลยจนแบบวันที่พูดออกมาอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปว่า มีถึงขั้นผู้จัดการส่วนตัวอดีตอดีตเรียกว่าอดีตเนอะอดีตออกมาแฉแล้วเขาเคยติดคุกก็เพราะนักแสดงคนนี้
อ๋อเคยติดคุกมานักแสดง
เคยเออเขาเคยติดคุกเพราะนักแสดงคนนี้ เขาผมยังมีหลักฐานแชทอยู่เลยว่าแบบผมถามเขาเลยว่าถามจริงถ้าเกิดเป็นประเด็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยกล้าออกมาพูดไหมเอาหน้ามึงออกมาเลยเอาออกมาพูดเลยเขาบอกเขากล้า ผมแบบเชี่ยจริงเหรอวะช่วยเขาบอกว่าช่วยผมสักครั้งเถอะ ผมติดคุกอนาคตผมเสีย
เออ
จากเด็กคนคนหนึ่งที่แบบ คนทุกคนเชื่อเขาแต่ไม่มีใครเชื่อผมแล้วผมต้องเดินเข้าคุกในวันที่ผมแบบเคยช่วยเหลือคุณแล้วแล้วคุณหักหลังผมอีกและจนเขาต้องแบบเข้าคุกอ่ะ
ตอนนี้เขาดังขนาดไหนอะพี่แกปเปอร์
ดังเอออันเนี้ยพี่ตอบไม่ได้เว้ยว่าดังอ่ะคือถามว่าดังไหม
ดังไหม
มีผลงานต่อเนื่อง
เออ
และพี่ว่าพวกคุณเอ่ยชื่อก็รู้จักอ่ะรู้จักอ่ะ
ในค่ายไหม อ๋อเลย
อ๋ออ๋อ คือถามว่าออกไหม ลองนั้นเคยไปเที่ยวคนอื่นๆอ่ะเขาก็ออกกันนะ
อ่า
อ่า
แล้วหลังหลังจากที่พี่ออกมาแฉนี่เขาได้มีโอกาสติดต่อพี่มาโดยตรงไหมว่าเออ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดแต่ได้ข่าวมาว่าตอนไปงานอะไรไม่รู้เขาก็ถามว่า
เออ
ให้คนอื่นมาถามอะเหมือนถามฝากอะเฮ้ยไปแฉเขาเขาแฉเขาทำไมอะ
ว่าใคร
และนางก็เลยถามว่า เอ้าร้อนตัวเหรอเขาเอ่ยชื่อเหรอ เนี่ยมันมีการแบบอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขารู้ตัวว่าเราพูดถึงเขาเนาะ
เขาผมว่ารู้ผมว่ารู้ไม่รู้เป็นไปไม่ได้แต่อันเนี้ยถ้าเกิดสมมติวันเนี้ยได้ยินอีกสักครั้งหนึ่งเนาะเป็นการย้ำเตือนว่าพี่มาจุดไฟในตัวผมอีกรอบนึงก็ฝากบอกว่า มารยาทในวงการสำคัญอย่ามองว่าแกปเปอร์เป็นคนแรงหรือพูดจาแรงนั่นนี่นู่นเลยถ้าวันนี้คุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะสิ่งที่คุณโดนมาคือผลของกรรมแล้ว
อืม
ดังนั้น ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงอ่ะมือไม้อ่อนถ้อยทีถ้อยอาศัยเคารพนักข่าวให้เกียรติพี่ๆเขาต่อให้มึงจะเหนื่อยแค่ไหนเขาจะสัมภาษณ์คุณก็ต้องทำเพราะสื่อกับดาราก็เป็นของคู่กัน
อืม
การทำงานแบบตากล้องทีมงานคนเก็บขยะคนเก็บของ มันคือคนทำงานอ่ะ
อืม
ดังนั้นคุณไม่ได้สูงส่งไปกว่าใครคุณไม่ได้ อยู่เหนือ สิ่งเหล่านี้คือแบบมึง perfect มากเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ
แสดงว่าที่พี่แกปเปอร์ออกมาแฉในครั้งนี้คือเจตนาของพี่แกปเปอร์คืออยากจะให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะถามว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะมันก็มีคนอื่นฝากข่าวมาแฉเรื่อยๆเลย
อืม
ซึ่งบอก พักก่อนถ้าไม่ไหวก็ไปโพสต์หรือไปบอกนักข่าวกันเองมึงโทรไปเบอร์ศูนย์สองไหมหรือว่าไปฝากข่าวเขาไหมเพราะเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนที่ว่าอ้าวแกปเปอร์ตีอีกแล้วแกปเปอร์มีปัญหากับคนนี้อีกแล้วแกปเปอร์มีปัญหากับคนนี้อีกแล้ว
อืม
ซึ่งภาพเนี้ยในวงการกลายเป็นแบบนั้นแกปเปอร์แรงแกปเปอร์ตอบแกปเปอร์นู่นนี่แต่ทำไมคุณไม่กลับมาย้อนคิดว่าพวกเราโดนอะไรมาบ้างเราเจ็บแค่ไหนเราโดนอะไรกันมาบ้างเราลงทุนเงินเราสร้างคุณมาคุณเหยียบหน้าเราเป็นของเล่น
อืม
มันเหมาะสมเหรออันนี้อันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลยนะแบบ แล้วทำไมเราต้องเกรงใจอ่ะ
มีหลังไมค์มาถามเยอะไหมว่าใคร
โอ
แตก้เลยว่าพี่ดีเอ็ม
ย ร้อยทั้งร้อยบอกเลยคนใกล้เคียงถามหมด
เออ เออ
สำนักข่าวบางที่สนิทกันยังถามเลย
เออ
ก็ผมก็บอกตรงๆว่าอ่ะให้ดูแต่ผมไม่บอกไม่บอกออกไมค์ไงให้ดูเลยเขาก็โอ้ เหรอแล้วเขาก็เลยพูดคำว่ามันดังแล้วเหรอวะแต่แต่นักข่าวรู้จักไหมรู้จัก
เออ
สองพยางค์ใช่ไหมคนที่พูดอ่ะ
กี่พยางค์
<laughs> มีพิรุธว่าสองพยางค์ใช่ไหม
เลิกลักเลิกลักเลิกลักไม่รู้